สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูเดี่ยวมีกิจกรรมการละเล่นสนุกๆ มาให้เด็กๆเล่นอีกแล้วนะครับ กิจกรรมการละเล่นวันนี้ก็คือ ลิงชิงหลักนะครับ งั้นอย่ารอช้ากันเลยนะครับ เด็กๆ ไปฟังวิธีการเล่นจากครูเดี่ยวก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ เด็กๆจะใช้เป็นตุ๊กตาหรือของเล่นก็ได้นะครับ ในที่นี้ครูเดี่ยวจะใช้เป็นกรวยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นนะครับ จะน้อยกว่าผู้เล่นทั้งหมดอยู่หนึ่งชิ้นเสมอเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเด็กๆมีผู้เล่นทั้งหมด หก คนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้เล่นทั้งหมดก็จะมี ห้า ชิ้นนะครับ ถ้าเด็กๆมีผู้เล่นทั้งหมด สาม คนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นก็จะมีแค่ สอง ชิ้นเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เด็กๆเตรียมอุปกรณ์หรือเตรียมหลักแล้วนะครับ ให้เด็กๆนำหลักหรืออุปกรณ์ของเรานะครับ ไปเรียงไว้แบบนี้เลยครับ
วางอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นให้มีระยะห่างพอเหมาะที่จะวิ่งได้นะครับ จากนั้นก็ให้ใครก็ได้หนึ่งคนเป็นลิงก่อนนะครับ ส่วนผู้เล่นคนที่เหลือให้ไปยืนประจำหลักไว้นะครับ คนที่เป็นลิงจะให้สัญญาณว่าใครไม่เปลี่ยน เป็น หลังจากสิ้นสุดสัญญาณ ผู้เล่นทุกคนจะต้องสลับตำแหน่งหลักของตัวเองนะครับ ห้ามยืนอยู่ที่หลักเดิม และลิงก็ต้องเข้าไปแย่งหลักด้วยนะครับ ถ้าใครที่ไม่มีหลักจะกลายมาเป็นลิงแทนนะครับ จะเล่นวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ใครไม่เปลี่ยนเป็น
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 วิธีการเล่นลิงชิงหลักไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เด็กๆลองมาฝึกเล่นตามไปพร้อมๆกับครูเดี่ยวนะครับ ใครไม่เปลี่ยนเป็น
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 ครูเดี่ยวเกือบมา bye bye เด็กๆไม่ทันเลยนะครับ สนุกใช่ไหมครับ การละเล่นลิงชิงหลัก ถ้าสนุกเด็กๆอย่าลืมไปเล่นตามนะครับ เดี๋ยวครูเดี่ยวขอตัวไปเล่นลิงชิงหลักต่อนะครับ บ๊ายบาย